วิธีปิดการขายลูกค้านิสัยละเอียด หลายคนคงฟังคลิปลูกค้าอีโก้สูงที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ลูกค้าประเภทนี้มีนิสัยละเอียด ถี่ถ้วน ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีเทคนิคช่วยปิดการขายครับ ข้อหนึ่งครับ คุณต้องมีความรู้ที่มากพอสำหรับการตอบคำถาม คุณอย่าพูดไปมั่วๆนะครับ เพราะลูกค้าประเภทนี้รู้ทัน เนื่องจากเขามีข้อมูลที่มากพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ข้อสองครับ มีข้อมูลประกอบชัดเจน เช่น กฎ ระเบียบ รายละเอียดนะครับ ข้อสามครับ คุณต้องเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ซักถาม แล้วค่อยตอบเขาเพื่อปิดการขายนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ กดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณสร้างธุรกิจบนออนไลน์ด้วยความเสี่ยงต่ำครับ